8:18 นาทีคงต้องสรุปประเด็นเรื่องเกี่ยวกับจอยไกอาซึ่งไปเที่ยวที่เกาะยาวที่พังงามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไปกับเพื่อนๆค่ะแล้วปรากฏว่าเธอสั่งอาหารนะคะ
ที่บริเวณเกาะยาวตอนนี้นะคะตอนนี้คือเราโดนข่มขู่ว่า
แล้วรออาหารนานมากประมาณ 2ชั่วโมงโทรตามหลายครั้ง
มึงโดนกูแน่นะคะ
จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่โทรตามอาหารเนี่ยบอกว่าถ้าอีก5นาทีไม่มาคือจะขอยกเลิกอาหารแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ข่มขู่ว่าจะฆ่าเรานะคะก็
แล้วทางกลุ่ม
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้น
คุณจอยไกอาเนี่ยยืนยันว่าพนักงานยืนยันว่า 5นาทีนี้มาแน่นอน
อันนี้คือไลฟ์เพราะว่าถ้าเกิดว่าตายขึ้นมานะคะยังไงก็
ปรากฏ5นาทีอาหารไม่มา
ที่นี่นะคะทุกคนถ้าเกิดว่าแบบเกิดอะไรขึ้นสมมติว่า
ก็เลยตัดสินใจอ้าวได้เวลาออกไปกินข้างนอกกันแล้วก็เลยกำลังจะออกมาข้างนอกกันปรากฏอาหารมากัน
หายไปหรือว่าแบบไม่มีการอัพโซเชียลภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ
ถึงพอดีเลยค่ะมันสวนกันเนี่ยนะคะ
ตอนจริงๆตอนนี้ก็แจ้งแล้ว
ทางฝั่งของเธอเธอก็เลยบอกว่ามาไม่ภายใน5 นาทีตามที่ตกลง
เจ้าหน้าที่โรงแรมก็กล่าวว่ามึงเจอกูแน่เลย
ดังนั้นก็คือขออนุญาตยกเลิกไม่จ่ายเงินปัญหามันก็เลยเกิดเพราะว่าแม่ครัวค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวจอยจะเซฟไลฟ์นี้ไว้นะคะ
ก็เกิดความโมโหขึ้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่ที่พักเนี่ยนะคะบอกว่า
สมมติว่า ถ้า
ถ้ากลุ่มคุณจอย
เกิดว่าเราเป็นอะไรเมื่อกี้บอกว่า
ไม่เอาอาหารกลายเป็นว่ากลุ่มของแม่ครัวกับเจ้าหน้าที่ต้องรับผิดชอบค่าอาหารเอง
อืม
ทั้งหมดมันคือ 1,700 บาทโดยประมาณ
อยู่ในที่พักเราต้องเป็นแบบนี้มัน
อืม
ปรากฏว่ามีการโต้เถียงกันแล้วหนึ่งในนั้นเหมือนกับขู่ค่ะพูดประมาณว่าคืนนี้อึงเจอกูแน่
อืม
อาหารที่สั่งจะได้หรือยัง
วันนั้นพูดว่าเดี๋ยวมึงเจอกูขึ้นเรือกี่โมงใช่ไหมพี่ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
เมื่อกี้บอกว่า เดี๋ยวมึงเจอกูใช่ปะ
เมื่อกี้พี่พูดว่าเดี๋ยวมึงเจอกูหนูได้ยินเรียกตำรวจมาเลยค่ะได้ยินกัน
การอยู่ในที่พักเราต้องเป็นแบบนี้มันคือความปลอดภัยของลูกค้าเหรอคะ
ต้องได้รับการบริการนะพี่
ผ่านไปชั่วโมงนึงเนาะผมก็บอกว่าพี่ครับอาหารที่สั่งจะได้หรือยังหรือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ทำผมขอ cancel ได้ไหมเขาบอกว่าจะมาแล้วผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงรอบที่3ผมก็ถามอีกว่าพี่ครับจะมาหรือยังเขาบอกว่า5นาทีเพื่อนผมก็บอกว่าเอางี้ได้ไหมพี่ถ้า5นาทีรอบนี้ยังไม่มาผมขอ cancel นะเขาบอกได้ ผมก็จับเวลา6นาที ผมก็บอกว่าพี่ครับอาหารน่ะไม่ต้องแล้วนะพี่เลยไปแล้วเลยเวลาแล้วผมขอ cancel นะครับ
บอกใครคะ
บอกพี่คนนี้ครับสวนกันตรงนี้
อ๋อตอนที่น้องโทรไปอ่ะ
ไม่
แล้วพี่บอกว่า5 นาทีนะเพราะว่าไอ้เจ้าของร้านอ่ะขอ5 นาทีเราก็ยึดตามเขาเหมือนกันก็คือร้านอาหารเนี่ยแล้วมันหายากแล้วทีนี้เราก็พยายามหาร้าน
ถ้าพี่อธิบายแบบเนี้ย
ใช่
เออ
นึกออกไหมพี่ถ้า
เข้าใจค่ะ
อืม
พี่อธิบายผมอย่างเงี้ยผมแบบ
แต่ว่า
ใช่
อ๋อโอเคพี่แต่ว่า
อืมแต่
อันนี้หนูขออธิบายในฐานะผู้
เขาบอกว่าจะมาแล้ว
ค่ะ
เห็นเหตุการณ์นะคะเพราะว่าหนูนั่งอยู่ข้างบน
ได้ค่ะ อืม
แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือพี่เขาเดินมาแล้วบอกไม่ทำได้ยังไงแบบโวยวายมันกลายเป็น ทุกคนตะโกน
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมและที่คุณจอยไกอาเธอไม่สบายใจก็คือถูกขู่และเธอกังวลเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
แต่ฝั่งนั้นก็มองในมุมว่าอุตส่าห์ไปซื้อมา
ใช่กว่าจะหาร้านมาให้ได้แล้วก็ทางร้านบอกมาว่า5นาทีนี้มาแน่ๆก็ยึดตามนั้นแต่ปรากฏมันเกิน5นาทีคือจริงๆรอกันมาแล้วในประมาณ2ชั่วโมงนะคะอาหารน่ะ
สุดท้ายนี่กลัวจะกระทบการท่องเที่ยวท่านประธานหอการค้าที่เกาะยาวใช่ไหม
ท่านก็บอกท่านเสียใจค่ะและจริงๆเนี่ยที่เกาะยาวเนี่ยได้รับรางวัลระดับโลกเรื่องที่พักเรื่องการดูแลลูกค้านะคะ
ซึ่งมันคั้นกับที่ทางคณะของดาราคนหนึ่งที่ได้มาพักที่เกาะยาวนะครับ ซึ่งทำให้ชื่อเสียงของเกาะยาวได้เสียหายนะครับ เรารู้สึกเสียใจมากครับ สงสารนะครับ สงสาร น้องผู้หญิงที่ออกข่าวนะครับ ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นได้นะครับ ความจริงแล้วเกาะยาวเนี่ยนะฮะเป็นเกาะที่มีความสวยงามมากครับ เรายังมี รางวัลที่เคยได้รับรางวัลนะครับ ระดับโลกมา ในเรื่องของที่พักในเรื่องของการดูแลลูกค้านะครับ เรา take care ลูกค้าแบบ take care ญาตินะครับ
คือก็ยืนยันว่าไม่มีการข่มขู่ไม่มีมาเฟีย คนเกาะยาวนิสัยดีน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
คือก็ต้องมองในมุมของชาวบ้าน แต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องกระทบกระทั่ง